ครับสวัสดีครับ
ท่าน
ท่านประวัติ
ณ
ยึด
ยศอุบล
อุบล คำถามแรกก็คือ
ไม่ผมจะไม่ยึดอุบลถ้ายึดอำนาจต้องยึดอุบลก่อนเพราะอุบล ไอ้ อำนาจนะ ก่อนจะเป็นเนี่ยต้องอุบล
ครับ
ถ้ายึดอำนาจต้องยึดอุบลก่อนนะ
โอ้ ต้องยึดอุบลก่อนถึงจะยึดอำนาจได้
อ่า อ่า
ครับ ท่านมีอะไรจะถามผมดีไหมท่าน
ผมจะถามอ่ะ
<laughs> หรือให้ผมถามท่าน
เออ
ผมเป็นนักข่าวครับท่านครับ
ถามมาต่อไป
ครับผม
ครับครับ
ถามผมนะผมตอบไม่
โอ้ท่านไม่ต่อยผมนะครับ
โอ้ย นอกเรื่องแล้ว
โอ้ครับท่านครับ ท่านทำไมไม่มีเมียครับท่าน
มันแค่นี้เลยทำอะไรได้อะ
แค่ไหนครับท่าน
เนี่ย นี่
อะไรคือแค่นี้ท่าน
อันนี้นะ
<laughs>
ไอ้โจ๋เลย นี่แค่นี้ เวลาเยี่ยวยังเปียกหัวไม่กินเลย โอ้ย
ท่าน ถ้าสมมุตินะท่านนะ
ถ้าสมมติ
ครับสมมุติท่านรวยแล้วจะทิ้งผมกับอาจารย์เด่นนะครับ
ไม่จะไม่ทิ้งเลย อาจารย์จะไม่เอาอะไรเลยทุกอย่างอ่ะ สอสออุบลราชธานี
เออ ท่านรู้เรื่องไหมท่าน
รู้แล้วจะไม่เอาอะไรเลยเกิดมาไม่เคยรวย
ครับท่านครับ ครับเกิดมาไม่เคยรวยเลยเลยท่าน
ครับ
ครับ
มันมีพออยู่กิน
อ่ะ อ๋อพออยู่พอกินนะ ถ้าที่ผมฟังข่าวแล้วท่านที่ท่านรวยนี่ท่านกินข้าวกับอะไรท่าน
ทอดอะไร ปวดมะเขือว่ากิน
ถ้าไข่ปนมะเขือ
ปนมะไอ้ซุปมะเขือไม่กินนะ
ซุปมะเขือไม่กิน
ทอดไข่
ก็ไม่กิน
ไม่กิน
กิน
อาหารโปรด
โอ้อาหารโปรดของท่าน โอ้ขยอนท่านด้วยเนาะ
ไม่ใช่รวยแล้วนี่เป็นหวานอยู่เหมือนกันนะ อันนี้หวานบอกนะ
ครับท่านแต่ผมอยากถามอีกข้อหนึ่งอะท่าน
ครับ
ไอ้เรื่องรัฐบาลเราจะสนับสนุนเรื่องกัญชาให้เป็น สมุนไพรไทยเป็น ถูกกฎหมายนะท่านท่านคิดยังไงท่าน
เขาเป็นมานานเนี่ยแล้วว่าจะปลูกเยอะ
ครับท่าน
ปลูกให้แปดต้นพอแล้ว
ปลูกแปดต้น
ครับ เดี๋ยวไม่ได้ ก็คือจับก็
พวกไหนต้องยึดอุบลเลย
ปล่อยสูบ
พอได้สูบ
แสดงว่า บ้านจะ ยัดไส้ทำเป็นบ้องแล้ว
โอ้อันนี้ท่านหลุดแล้วนะผมว่าท่านหลุดแล้วครับ
ครับผม
ครับอันนี้ตัดออกนะเพราะ
ครับเอาตาม
ตอนนี้ท่านหลุดแล้วผมว่า
ม้วนอยู่
ไม่ถึงของเลย
ยังไม่ถึง
ตอนนี้คือผมคุยกับ ท่านประวัติยึดอุบลนะครับ
ประวัติ ยึดอุบล
ครับ
แม่ผมไม่ไหวละ เรียนนับผิดชอบเลย นี่ โอ้ย
อันนี้ลองดูท่าน
อ๋อ
มีอีกคำถามหนึ่งท่านก็
ได้ทำผมเนี่ย
ไม่มีอะไรเยอะท่านที่ว่าผมได้ยินข่าวว่า ท่านมีข่าวกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้ แล้วก็ทิ้งเขาไปอย่างนี้ท่าน
ไม่สำหรับคนนี้ไม่เคยมีแบบนี้แค่นี้ผู้หญิงคนไหนเอาเมียดอกตัง
โอ้เขามาหลอกเอาตังค์ท่าน
มีแค่นี้ทำอะไรเขาได้อ่ะ
เอาแล้วทำไมท่านต้องทิ้งเขาท่าน
ไม่ใช่จับไปมันเรื่องจริง
เขาทิ้งไม่ใช่เราทิ้งนะ
เขาทิ้งเราถ้าเราไม่มีตังเขาทิ้งเราแค่นี้ทำอะไรเขาได้อ่ะ
อ่า
อะไรนะแค่ไหนนะแค่ไหนนะ
แค่ไหนท่าน
เนี่ย
อ่า
ก็ หลอกตังเรา
ครับท่าน ทุกคนต้อง มาคุยกับท่านว่าอยากได้อันนั้นอันนี้ทุกคนต้องมาหาท่าน
คอนโดมั่ง
คือ ท่านคอนโดมั่งรถ
บ้านหรูมั่ง
ครับท่าน
รถหรูมั่งอะไร
ครับท่าน ทำไมเขาต้องเข้ามาหาท่านนะ
เข้ามาหาเพราะว่า ผมมีตังค์ สุดท้ายแล้วเมื่อเนี่ยเขาอันเรื่องนี้
ผมไม่มีดอผมดอแค่นี้
อันเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ย
อันนี้
มันไม่มี
โอ้
แค่สู้ไทยไปอ่ะ
อันนี้คือท่านใช่ไหมท่าน
ครับผม
ไม่ใช่คนอื่นนะท่าน
ครับผม
อันนี้ท่านประวัติ ยึดอุบล
เพราะ ควร
โอเค
ไม่ว่า ก็